อืม เกมผีอีกแล้ว มันจะขยันออกอะไรกันนักหนาว่า เกมผีเนี่ย
In my heart and mind,
ในหัวใจและความคิดของ
I always return to Atlantic Island Park.
ฉัน ฉันกลับไปที่ Atlantic Island Park ตลอด The Park สวนสนุกผี ผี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  เอานี่ไปเออเคลิ้มเหรอ ดมยาดมกาว <laughs> มิสเตอร์แบร์อยู่ไหนอะ
Where's Mister Bear?
ครับ
I haven't seen Mister Bear, Callum.
แม่ไม่เห็นมิสเตอร์แบร์เลยคาลัม แม่คันหัวอยู่ <laughs> โอ้กางเกงฟิตตูดมากเลย หุ่นยังเชียอยู่เลย
Stay in the car.
อยู่ในรถนะ
I'll go and ask information.
แม่ไปถามข้อมูลอะไรสักนิดสักหน่อยเนี่ย อ่ะ มาให้เราเดินเล่นได้นะ เราต้องไปถามข้อมูลข้างหน้า อ๋อ อ๋อ บอกว่าสวนสนุกนี่จะปิดแล้วนะครับ ประกาศว่าสวนสนุกจะปิดแล้ว แล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ย กดคลิกซ้ายเหรอ เพื่อสำรวจ
Callum was born the day this place opened.
คาร์ลอมเกิดวันเดียวกับที่สวนสนุก
This is his favorite place in the world.
เปิดเหรอ อ๋อ ที่เป็นที่เขาชอบมากที่สุดในโลกเลย อืม จริงเหรอวะ ดูไปยาวๆครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ไม่ชอบ <laughs> โอ้ เจอคนรู้สึกอุ่นใจ จะอุ่นใจดีป่าวะ ใครเนี่ย เอาเอาเอาเป็นลมเหรอ เอาหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ คล้ายจะเป็นลม
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด
<laughs>
Hey, Lorraine.
เฮ้ย ลอเรน
Lorraine.
ลอเรน
Don't blame yourself, Lorraine.
ไม่ต้องโทษตัวเองนะ ลอเร น
People lose things all the time.
ก็มีคนสูญเสียอะไรบ้างตลอดเวลาเนี่ย
Think about the last place you saw your son's teddy bear.
หายใจลึก แล้วคิดว่าครั้งสุดท้าย ที่เจอเท็ดดี้แบร์ของลูกของเธอที่ไหน
Stop!
เฮ้ยเดี๋ยว อ้าว
I think your boy just ran into the park.
ผมคิดว่าลูกของคุณเข้าไปใน park แล้วนะ
Gates for you.
ผมจะปลดล็อกประตูให้ อ้าว นั่นไง ไอเด็กเวร <laughs> ถ้ามึงไม่เข้าไปก็จบ แล้ว
Wait up there for Mommy, Callum!
เอ้ย รอแม่หน่อยสิลูก อยู่ตรงนี้ ไหนล่ะ กดคลิกขวาเพื่อตะโกนเรียกคอลัมน์
There's something special about the entrance to an amusement park.
โอเค เฮ้ยเอาแล้วมันกดเดิน ขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ย
A line drawn between the real world and the world of whimsy within.
โอ้โห แทนที่จะ มันเดินขึ้นบันไดเลื่อนได้ไม่ใช่เหรอ
On this side, the apathy of our everyday lives.
นะ แล้วรออย่างนี้เมื่อไหร่จะไปถึงลูกกันเนี่ย
And on the other,
โอ้ย
anything we might dare to dream.
บ้าหรือเปล่า
It's no wonder Callum ran back inside.
ไม่แปลกใจเลย ถ้าคอ ลัมน์จะวิ่งไปข้างในเนี่ย
I wouldn't want to leave either.
อ๋อ ไม่อยากทิ้งตุ๊กตาหมี นั่นนี่ เอาไฟแตก ไฟแตกต้องมีเรื่องชิบหายแน่นอน <laughs> นั่นไง จะมืดแล้วเนี่ย ประกาศก็บอกรู้ว่าสวนสาธารณะจะปิด นั่นไง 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 กูเดาไว้ไม่มีผิด <laughs> ว่าแล้วมันต้องมาล็อกนี้ นั่นไงจ๊ะ โอ้ความซวยจงบังเกิด นี่ไง โอ้โห
Oh, God.
โอ้พระเจ้า
The park.
สวนสนุกนี่มัน
What happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย นั่นสิครับ แต่กี้มันยังดีอยู่เลย
Wait for Mommy!
แม่จับผมไม่ได้หรอก รอแม่หน่อยสิลูก ต้องพากเสียงเพื่อให้เกิดความแตกต่างนะครับ ระหว่างแม่กับลูก <laughs> เสียงอะไรของขวามือ โอ้โห
Callum?
คอลัมโอ้โห ผมว่าผมพากเสียงปกติ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มีนกออกมาจากปาก แสดงว่าต้องเอ่อแปรงฟันบ้างนะพี่ <laughs> โอเค อ๋อ มันวิ่ง
Don't hide from me, Callum.
อย่า อย่าซ่อนแม่สิลูก อยู่ทางนี้ครับแม่ อ๋อ มันวิ่งนานๆไม่ได้ วิ่งแล้วหอบฮะ พอวิ่งปุ๊บนี่ มันวิ่งต่อเนื่องไม่ได้ครับ ดู ต้องค่อยๆเดิน อ่ะ วิ่งได้แล้ว เหมือนค่อยๆวิ่งแฮะ
Callum?
คอลัม อยู่ทางนี้ครับ ทางไหนล่ะ คอลัม คอลัม นี่ดูรองเท้า อ่ะ
I think this belongs to Callum.
นี่มันของคอลัมนี่ อ่ะ อยู่ข้างหน้า
Come back.
กลับมาหาแม่สิลูก ทางนี้กับแม่
Come out, sweetie.
ทางไหนนะ ออกมาได้แล้ว ทางนี้ครับ โอ้โห ได้ยินแต่เสียง แล้วมัน Facebook อะไรเนี่ย เฮ้ย
Callum, stay where you are.
คอลัม อยู่ไหน จับผมไม่ได้สิครับแม่ อืม
Where did you go?
เล่นตลกเล่นตลกอะไร
Callum, stay where you are.
เฮ้ย อยู่เฉยๆนะคอลัม ไปไหนแล้วล่ะ
Come out, sweetie.
โอ้โห มึงว่างมากเลยเนี่ย เราก็ต้องนั่งเรือตามไปนะเรือเป็ด เพราะมันเป็นเรือเป็ด เอาขึ้นไม่ได้ฮะ เรือคู่รักใช่ไหม
Wait, Callum!
รอก่อนคอลัม โอเค นี่ อ่า ต้อง มันจริงมันต้องปั่นนะ บ้านเรามันมีให้ปั่นใช่ไหม แต่นี้สงสัยจะเป็นระบบอัตโนมัติ โอเค โอ้โห มันเนิบมากๆ <laughs> มันเหมือนจะหลอกให้เราลุ้นว่าจะมีอะไรโผล่มา ตุ้งแช่ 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 นี่แน่นอน โอ้โห แล้วถ้ำแบบ บรรยากาศนี่โคตรไม่น่าไว้วางใจอ่ะ บอกตามตรงๆ อุ้ย อุ้ย ฮันแล้ว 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 อ้าว อะไรเนี่ย ในป่าใหญ่อ่ะ มีช่างตัดไม้แล้วก็ภรรยาของเขา แล้วก็ลูกเขาทั้งสองคน เด็กผู้ชายชื่อว่าฮันเซล และเด็กผู้หญิงชื่อว่าเกรเทล พวกเขาเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจนมากๆ มีอาหารให้กินน้อย อ๋อ แล้วไงต่อ ต้องนั่งฟังนิทานเหรอ พวกเราจะกลายเป็นอะไรล่ะ ช่างตัดไม้ถามภรรยาของเขาในคืนหนึ่ง ฉันบอกแล้วไง เราจะพาเด็กๆไปทิ้งไว้ในป่าลึกพรุ่งนี้ แล้วก็ทิ้งเขาไว้ที่นั่นซะ ไม่ที่รัก ฉันทำไม่ได้ งั้นเราสี่คนก็จะอดตาย นายมันโง่ โอ้โห เมียด่าแล้ว
Hansel and Gretel
ฮันเซลและเกรเทล
overheard their parents talking, and Gretel began to weep.
แอบได้ยิน เสียงพ่อแม่เขาคุยกัน
Do not fret, Gretel,
อย่ากลัวไปเลย เกรเทล
Hansel said.
ฮันเซล พูด
He crept out of the hut
เขาไล่ เก็บรวบรวมหินสี
and gathered white stones from the ground to fill his pockets.
ขาวจากพื้นเต็มใส่กระเป๋าของเขา อ๋อ เก็บใส่หิน เก็บเก็บหินใส่กระเป๋า โอเค แล้วไงต่อ
The next morning,
เช้าวันต่อมา
leads the children into the forest.
ช่างตัด ไม้ พาเด็กๆไปที่ใน ป่า
Before they leave, their mother gives them a slice of bread
ก่อน ที่พวกเขาจะไป แม่ของเขาก็ เอาขนมปังชิ้นเล็กๆให้
and warns them no more food that day.
และเตือนพวก เด็กๆว่าพวกเขามีอาหารมากพอในวันนั้น
Clever Hansel leaves a trail of white stones behind him as they pass into the woods.
ฮันเซล ผู้แสนฉลาด ได้ทิ้งหินสีขาว ไว้ข้างหลังเขา ระหว่างที่เขากำลังเข้ามาในป่า
When their father leaves them, the children wait a while,
เมื่อพ่อของพวกเขาเดินออกไป
then follow the trail back to their parents' house.
พวกเด็กก็รอเวลา แล้วก็ตามหินนั้นกลับไปที่บ้านของเขา อ๋อ ทำ เอ่อ
After receiving a thorough scolding from their parents for getting lost in the woods, the children are sent to bed without any supper.
รอยทางนะ หลังจากได้รับ การด่าว่าจากพ่อ แม่ของเขา จากการที่เขา ไปหลงในป่า เด็กๆก็เข้านอนโดยไม่ได้กินอาหาร
Hansel tried to sneak out and collect more white stones, but found that the door was locked.
เลย ฮันเซลพยายามที่จะออกไปสะสมหินสีขาวอีก ครั้ง แต่ประตูมันล็อกอยู่
Tomorrow I will take them into the woods myself,
พรุ่งนี้ฉันจะพาพวกเขาเข้าไปใน ป่าด้วยตัวฉันเอง
the wife told the woodcutter.
ภรรยาพูดกับคนตัดไม้ โอ้โห คราวนี้มาเองเลยเว้ย
In the morning, their mother gave them a slice of bread
ในตอนเช้า แม่ของพวกเขา ให้ขนมปังชิ้นเล็ก
and led them deep into the forest once again.
ๆและพาพวกเขาเข้าไปในป่าลึกอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ เอาเอ้ย เหลืออะไร อะไร อะไร เดี๋ยว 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 อะไร เดี๋ยว มาถึง สั่น
Hansel broke his bread into pieces and its children breadcrumbs to lead them safely home.
ฮันเซลพยายาม ฉีกขนมปัง เป็นชิ้นๆ แล้วก็ทำ
But hungry-eyed birds snatched up the breadcrumbs and his trail was destroyed.
ทางเหรอ แต่นก ผู้หิวโหยก็จัดการกินขนมปังแล้วก็ร่องรอยการกลับบ้านนั้นก็ถูกทำลาย อ้าว
Abandoned by their parents
พวกเขาถูกทิ้งไว้
and unable to find the trail home,
แล้วไม่มี ทางที่จะกลับบ้านแล้ว
the children wandered in the forest for three days.
เด็ก เด็กๆหลงอยู่ในป่าถึงสามวัน โอ้โห จะกินอะไรเนี่ย นะ แล้วไงต่ออ่ะ
The children stumbled into a clearing with an exceedingly strange house.
พวกเด็กๆได้ ไปพบกับ บ้านหลังแปลกๆหลังหนึ่ง
Its walls were made of gingerbread, and its windows were panes of clear sugar.
มันทำไปด้วย ขนมปัง และน้ำ หน้าต่างก็เต็มไปด้วยน้ำตาล
Hansel, desperately hungry,
ฮันเซลนี่ หิวมากๆ
ran forward and began to nibble on the walls.
วิ่งไปข้างหน้า แล้วก็ไปแทะกำแพง โอ้โห แทะบ้านเหรอ บ้านจากขนมปังนะ
Nibble, nibble, little mouse.
อ่ะ เจ้าหนูน้อย
Who's nibbling at my house?
ใครล่ะเนี่ย มาแทะบ้านฉันล่ะเนี่ยฮะ
An old woman emerged from the house,
มีหญิงชราคนหนึ่งออกมาจากบ้าน
sniffing the air
ทำท่าดมกลิ่น
and peering around with cloudy eyes.
อยู่รอบๆเด็กน้อยผู้นั้นเหรอ
Oh, you dear children,
โอ้ เด็ก น้อย
who brought you here?
ใครพาเธอมาที่นี่ เนี่ย
Just come in and stay with me.
เข้ามา สิมาอยู่กับฉัน
No harm will come to you.
ไม่มีใครจะทำร้ายเธอหรอก
But Hansel and Gretel stayed back,
แต่ฮันเซลแล้วก็เกรเทลถอย หลัง
for the old woman reminded them
เพราะว่า หญิงชราทำให้พวกเขานึกถึง
of their cruel mother.
แม่ที่โหดร้ายของพวกเธอ
Come, children, Don't be afraid.
โอ้โห
I have something for you.
มานี่สิเด็กๆไม่ต้อง กลัว ป้ามีอะไรจะให้
The old woman offered them two enormous lollipops.
หนูดูน่ะ หญิงชรา ยื่นข้อเสนอให้ กับ
The children took them and began to eat.
ขนม มันเหรอ อ่ะเด็กๆเริ่มมองดูแล้วก็เริ่มกิน
You see, nothing to fear here.
เห็นไหม ไม่มีอะไรที่น่ากลัวแถวนี้
Come inside,
เข้ามาข้างในสิ
the old woman urged, and the children, still licking their sweets,
โอเคหญิงชราก็กล่อมแล้วก็เด็กๆก็เริ่มเข้าไปกิน
followed.
ตามเข้าไปแล้วครับ หลงคารมว่างั้นเอ้ย
Once inside the house, the
อะไร วันหนึ่งในบ้าน
changed.
หญิงชราก็ได้เปลี่ยนไป
She stuffed Hansel into a cage
เธอขังฮันเซลอยู่ในกรง
and put Gretel to work, sweeping and cleaning her hut.
แล้วก็สั่งให้เกรเทลทำงาน กวาด บ้าน ถูบ้าน โอ้โห
Your brother will make a good mouthful, the old witch told Gretel.
พี่ชายของเธอ จะต้อง พอดีคำ อย่างแน่นอน
Once he is fattened up,
โอ้โห วัน หนึ่งถ้าเขาอ้วนแล้วก็
I shall feast upon him.
ฉันจะกินมันซะ โอ้โห โหดร้ายอีแก
Time passed, and poor Hansel refused to eat,
เวลา ผ่านไป และฮันเซลไม่ได้อยากถูก
fearing the day that the witch would eat him.
กิน ความกลัวในวันนั้น
The witch, for her part, grew impatient.
ทำให้ แม่มดจะกินเขา โอ้โห เดี๋ยวนะ
Today I will cook and eat your brother, Gretel.
วันนี้ ฉันจะปรุงพี่ชายของเธอซะ แล้วก็กินมัน
Climb inside
เกรเทล
and light the oven.
มาข้างในสิ แล้วก็จุด
But Gretel pretended not to understand.
เตาซะ อ่าแต่เกรเทลบอกว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
Uh, I do not know how.
หนูไม่รู้ต้องทำยังไงอะค่ะ
Where is the opening?
มันเปิดตรงไหนล่ะคะ นี่
Fool,
เจ้าโง่เอ้ย
the old witch said. The opening is here.
แม่มดพูด มันเปิดขึ้นตรง นี้
And she moved to show Gretel.
แล้ว ก็ทำให้เกรเทลดู
Seizing her courage,
เมื่อ รวบรวมความกล้าแล้ว
brave Gretel gave the witch a shove,
เกรเทลผู้กล้าหาญก็ ผลักเจ้าแม่มด
and the old crone tumbled forward
แล้วก็เข้าไป อยู่ใน
into the oven.
ตู้อบ
Gretel slid a large iron bolt over the door to the oven.
เกร เทล เลื่อนประตูเหล็กของตู้อบปิดประตูไว้
Gretel freed her brother Hansel, and together they lit a fire beneath the
ซะ โอ้ เกรเทลปล่อยพี่ชายของ เธอ
And though she screamed and begged,
แล้ว ก็จุดไฟเ ผาตู้อบ
the children sat by the oven until her screams had stilled
เด็กๆนั่งอยู่หน้าตู้อบ และคอยฟังเสียงร้องของแม่มด
and the witch was cooked.
และแม่มดก็ถูกย่างเรียบร้อย ถูกทำเป็นอาหารน่ะ
And then,
และหลังจาก นั้น
because even children can't survive on sweets,
ว่า เด็กๆ โอ้โห
they divided up the body of the old witch
ไม่สามารถ เอาตัวรอดได้ จึงตัดสินใจ ที่จะกินร่างกายของแม่มด
and ate her.
โอ้โห ความโหดครับ ความโหดและความหิว มันทำร้ายได้ขนาดนี้เชียวหรือ โอ้โห เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีห่าน เฮ้ย ได้ไงมาเนี่ย หันหน้ามาได้ไงอะ เฮ้ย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  ไม่เอาสิจ๊ะ เอ้ย
Callum, where did you go?
เอ้ย เอาไปไหนอะคาลัม
Where did you go?
ไปไหนแล้ว โอ้โห แล้วเสียงแบบเอ็กโคมาก เอ้ย ขึ้น ขึ้น ขึ้นสิจ๊ะ ขึ้น เออ ขึ้นไหม อ่า เฮ้ย โอเค เกม save พอดี โอเค สำหรับ The The Park ต้องพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบายครับ รักทุกคนครับ